สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล และนักนักสะสมคนรุ่นใหม่ และคนชอบเหรียญที่ติดตาม ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญแปลกมาให้ดู แล้วก็จะมีจุดแปลกสำคัญที่แนะนำให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำเหรียญแปลกนะครับ คลิปแนะนำเหรียญแปลกไม่ใช่คลิปประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ใช่คลิป ไม่ใช่เหรียญที่ทางช่องของเรารับซื้อ ดังนั้นเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ หรือ เอฟ ซี คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาว่ารับซื้อจริงไหมนะครับ กับคลิปนี้นะครับ หรือทุกๆคลิปนะครับ ที่เป็นคลิปแนะนำเหรียญแปลกนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าซื้อจริงไหม เพราะว่าเราบอกไปแล้วตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนทำคลิปนะครับ เราบอกว่าเป็นคลิปแนะนำไม่ใช่คลิปประกาศรับซื้อ แล้วก็ไม่ใช่เหรียญที่ทางช่องเราประกาศรับซื้อนะครับ ความแปลกของเหรียญนะครับ เหรียญนี้จุดแปลกไม่มีนะครับ ก็มีจุดที่ต้องสังเกตหรือสงสัยว่าทำไมตรงบ่า ตรงบ่าชิดขอบ ตรงหัวแม่มือนะครับ ระหว่างขอบนอกกับขอบเสื้อ ตรงบ่าของพระบรมรูปถึงห่าง ด้านนี้ทำไมถึงชิด อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแปลกนะครับ แปลกที่ว่าเหรียญนี้มีเนื้อเกินนะครับ มีเนื้อสีเงินนะครับเกินนะครับ ที่ขอบที่ขอบสีเงินนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ ก็เลยกลายเป็นความแปลก แต่ขอบตรงนี้ตรงหัวแม่มือก็เป็นขอบซ้อนสองขอบสองชั้นสองชั้นนะครับ แล้วก็ขอบนอกขอบฟันเฟืองก็มีสองขอบ ขอบหนึ่งจะเป็นลักษณะของฟันเฟืองสลับเรียบ แล้วก็ขอบหนึ่งก็จะเป็นขอบโล้นนะครับ นี่ความแปลกก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้ชมพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ